ตอนนี้เศรษฐกิจของเราเนี่ยก็น่าจะ อยู่ในขาที่ในอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในผลก็คือ มีมีไม่เกิดจาก ผลกระทบจากจากไอ เศรษฐกิจของประเทศในยุโรปแล้วก็อเมริการวมถึงญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งยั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 งไม่ดีเลย นะฮะซึ่งก็ทำให้มีผลถึงประเทศไทยด้วยนะฮะ มันมีผลต่อกำลังซื้อเพราะว่าพอเศรษฐกิจของเขาไม่ดีเนี่ยเขาก็สั่งสินค้าเราน้อยลง พอสั่งสินค้าเราเราน้อยลงนะฮะก็ทำให้เราไม่สามารถเราก็ขาดทุน พอบริษัทขาดทุนก็มี มีบางบริษัทก็ต้องปิดตัวไปบางบริษัทก็อาจจะต้อง ลดกำลังกำลังพนักงาน นะพวกนี้ก็จะทำให้ เศรษฐกิจในประเทศเราก็จะแย่ลงด้วย ถึงแม้จะมีเงินบาทเอ้ไม่ใช่มีค่าแรงที่สูงขึ้นก็จริง นะฮะก็แต่ก็ยังอาจจะไม่สามารถชดเชยในส่วนที่บริษัทต่างๆที่ต้องลดกำลังการผลิตลดคนหรือต้องปิดตัวไปด้วย ทุกๆปีที่ผ่านมาเรามีการเพิ่มคนเกือบทุกปี นะรวมทั้งการเพิ่มประสิทธิภาพด้วย แต่ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องชะลอ การการจ้างงาน เพราะเราต้องเพราะค่าแรงหนึ่งค่าแรงสูงขึ้น ออเดอร์เนี่ยนะ ใบสั่งซื้อก็น้อยลง ฉะนั้นการต้องเราต้องมีการ ไม่จ้างคนเพิ่ม เราเราเราไม่ไม่สนไม่อยากจะต้องมีการ ปลดคนงาน